อยู่แล้ว นี่ แกคิดจะจีบฉันเหรอ ถ้าแกคิดจะจีบฉันอะแกเลิกคิดไปเลยนะเพราะว่าคนอย่างฉันอะคงไม่ลดตัวเอาคนขับรถมาทำแฟนหรอก
เดี๋ยวเข้าไปทำความสะอาดที่ห้องท่านประธานด้วยนะ เพราะว่าพรุ่งนี้ท่านประธานจะกลับมาแล้ว แล้วก็แฟ้มเอกสารที่อยู่บนโต๊ะท่านประธานอ่ะของฉันอ่ะเอามาไว้ที่โต๊ะฉันด้วย เออแล้วก็ไปทำความสะอาดที่ห้องประชุมด้วยนะ เพราะว่าพรุ่งนี้ต้องใช้
กาแฟร้อนได้แล้วครับ
ขอบคุณค่ะวางเลยวางเลย ว่าไงแก
แก ฉันอะกลับมาจากประเทศอังกฤษแล้วนะ
อ๋อจริงเหรอ แล้วเนี่ยแกมาถึงไทยเมื่อไหร่อ่ะ
ฉันก็เพิ่งลงเครื่องเมื่อกี้เองอะก็ว่าจะไปหาแกก่อนอะ
อ๋อได้ดิแต่ว่าตอนเนี้ยฉันอยู่ที่ร้านกาแฟอ่ะ
เออกว่าฉันจะถึงบ้านเธออะก็ ก็คงอีกสักพักอะแก แกรอหน่อยนะ
อืมอืมได้ได้ เอ่อว่าแต่จะให้ฉันเนี่ยเอาคนขับรถไปรับเปล่า
เออได้ก็ดีนะแก
โอเคโอเคได้ได้
นี่ นาย
นี่คุณใหม่ใช่ไหมครับ
ค่ะ นี่ใช่คนขับรถของยายตองไหม
เออ
ช่างเถอะแล้วเนี่ยทำไมแกจอดรถไกลขนาดนี้ฮะฉันเดินมาตั้งไกลร้อนก็ร้อนอ่ะ เอ้ายืนซื่อเบื้ออยู่ทำไมเก็บกระเป๋าสิ
ครับ
นี่นายเร็วๆหน่อยสิฉันร้อน เฮ้ยชักช้า
คุณใหม่ครับ ตัวจริงคุณเนี่ยสวยกว่าในรูปอีกนะ
มันก็แน่นอนอยู่แล้ว นี่ แกคิดจะจีบฉันเหรอ ถ้าแกคิดจะจีบฉันอะแกเลิกคิดไปเลยนะเพราะว่าคนอย่างฉันอะคงไม่ลดตัวเอาคนขับรถมาทำแฟนหรอก
เปล่านะครับ นี่คุณใหม่ คนขับรถไม่มีหัวใจเหรอครับ คนขับรถก็อยากมีความรัก มีความรู้สึกเหมือนคนธรรมดาไม่ใช่เหรอครับ แล้วทำไมอ่ะ คุณต้องตัดสินคนที่ฐานะด้วยครับ
นี่นาย ไม่มีใครโง่ไม่ลืมหูลืมตาเอาคนขับรถมาทำแฟนหรอกนะ คบกันไปอยู่กันไปก็มีแต่ลำบากทั้งนั้นแหละ
ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ ที่คิดจะจีบคุณ
รู้ตัวก็ดีแล้วนี่ เนี่ย ลำพังตัวแกเองอะ เลี้ยงตัวเองให้รอดก่อนเถอะเงินเดือนคนขับรถอย่างแก มันจะได้สักกี่บาทกันเชียวฮะ แกอย่ามาสะเอะจีบฉันเลยถ้าฉันขืนคบกับแกไปอะ คงลำบากไปทั้งชาติ
คบเพื่อนแบบนี้ได้ยังไงวะ
นี่พูดอะไรอ่ะฉันได้ยินนะ
เปล่าครับ
ที่ฉันคบกับยายตองอ่ะเพราะยายตองมันรวย ยายตองรวยฉันก็รวยคนรวยเขาก็ต้องคบคนรวยๆเหมือนกันถูกไหม ฮะแล้วนี่แกจะพูดมากทำไมฮะ รีบเปิดประตูรถให้ฉันได้แล้วฉันร้อน เร็วๆสิ
เชิญครับ
เอ้าในไม้ แล้วนี่ไม่ได้ไปรับเพื่อนฉันหรอกเหรอ
อ๋อไม่ได้ไปครับ
อ่ะ
คือพอดี
ทำไมอ่ะ
คุณโด่งเขาขอไปรับเองอะครับ
อ๋อ พี่ชายเราเนี่ย
ตอง กลับมาแล้วจ้ะ
อ้าวคิดถึงจังเลย
เป็นไงบ้าง
สบายดีแกล่ะ
อืมดี นี่ตองทำไมแกต้องให้คนขับรถคนนี้ไปรับฉันด้วยอ่ะ ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง อยากจะมาจีบฉัน
ไม่ใช่คนขับรถที่ไหนหรอกนี่พี่ชายฉันเอง
ฮะ
โอเคโอเคงั้นเอาไว้เจอกันนะ อ่ะพี่โด
พี่ตอง
หืม
คุยโทรศัพท์กับใคร
อ๋อพอดีฉันคุยกับเพื่อนที่อยู่ต่างประเทศน่ะนี่ให้ดู
ไหนดูสิ
เป็นไงสวยไหม
อืม ก็สวยดีนี่ พี่จีบได้ไหม
แหม งั้นก็ขึ้นอยู่กับพี่แล้วกันแต่ว่าใหม่เนี่ยมันหัวสูงนะ ฉันก็แค่เตือนไว้น่ะ
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหล ไม้ทำอะไรอยู่อ่ะ
อ๋อก็กำลังเช็ดรถเอ่อจะพาคุณตองไปร้านอาหารไงครับ
อ๋อไม่เป็นไรแล้วฉันเปลี่ยนแผนแล้วอ่ะงั้นช่วยไปรับเพื่อนฉันที่สนามบินหน่อยได้ไหม
อ๋อเอางั้นเลยครับงั้นก็ได้ครับ
ค่ะขอบคุณนะคะ
ครับ
ไม้ พี่จะไปไหนอ่ะ
อ๋อพอดีคุณตองใช้ให้ไปรับเพื่อนเขาที่สนามบินนะครับ
งั้นไม่ต้องไปฉันไปเอง
อ๋อเอางั้นเลยครับเอ่อได้ครับ
อย่าบอกนะ คนเนี้ยพี่ชายแกเหรอตอง
ใช่ เนี่ย พี่โด่งพี่ชายแท้ๆของฉันเอง ที่ฉันเคยเล่าให้ฟังว่าเขาไปเรียนที่เมืองนอก แล้วก็จบมาที่จะมาทำงานที่นี่ต่ออะ มาช่วยธุรกิจที่บ้าน
อ๋อ
<laughs> แล้วเนี่ยก็ทำไมแกต้องตกใจขนาดนี้ด้วยอะ
<laughs> เปล่าเปล่าไม่มีอะไร
ตอง พี่ว่าเพื่อนอย่างเงี้ยตองเลิกคบไปเถอะนะ ตอนที่พี่ไปรับ ก็ดูถูกหาพี่เป็นคนขับรถ ดูถูกต่างๆนานา แถมยังพูดอีกว่าที่คบกับแกเพราะแกรวยไง เพื่อนอย่างเงี้ยไม่มีความจริงใจตอง ตองคิดดูนะ ว่าจะคบต่อหรือไม่คบ
แกพูดแบบนี้จริงๆเหรอใหม่
ตอง
ฉันไม่คิดว่าแกจะเป็นคนแบบนี้เลยนะ
คือฉันไม่รู้ว่าเขาเป็นพี่ชายแกอะตองฉันขอโทษนะแกแกอย่าโกรธฉันเลยนะนะตองนะ ฉันขอโทษจริงๆ
ไม่ไม้
ครับ
ฉันฝากไปส่งเขาด้วยนะ
ได้ครับ
ฉันไม่มีอะไรจะคุยกับเขาอีก
เออตองตองฉัน
เดี๋ยวผมไปส่งให้ถึงที่เลยครับ
ทุกคนมาครบแล้วนะครับ เดี๋ยววันพรุ่งนี้ผมไปสัมมนาที่ต่างประเทศ สองสาม อาทิตย์นะครับ คุณอายครับ ผมฝากคุณอายดูแลงานในบริษัทแทนผมด้วยนะครับ แล้วก็ พยายามอย่าให้เกิดปัญหาระหว่างที่ผมไม่อยู่นะครับ จนกว่าผมจะกลับมา
ได้ค่ะ รับรองว่าไม่มีปัญหาแน่นอนค่ะ เพราะว่าตัวปัญหาไม่อยู่
อะไรครับ
เอ่อเอ่อคืองี้ครับผู้จัดการอายเขาน่าจะหมายถึงว่าไม่มีปัญหาอย่างแน่นอนครับผมวางใจพวกเราได้ครับ
ค่ะ
ดีเลยครับ คุณซันครับ ผมฝากคุณซันเนี่ยกำชับรปภทุกนายเลยนะครับ ว่าให้ดูแลบริษัทอย่างเคร่งครัดนะครับ
รับทราบครับท่านประธาน
เออ ผมเกือบลืมไปเลยนะครับ เดี๋ยววันพรุ่งนี้จะมีพนักงานใหม่เข้ามาทำงานในฝ่ายธุรการแทนหัวหน้าแผนกคนเก่าชั่วคราวนะครับ ยังไงเนี่ยคุณอายก็ก็เปิดรับสมัครหัวหน้าแผนกธุรการ และสัมภาษณ์งานแทนผมได้เลยนะครับ อีกอย่างก็ผมฝากคุณอายแนะนำงานให้พนักงานใหม่ด้วยนะครับ
ได้เลยค่ะ อายจะไม่ทำให้ผิดหวังเลยค่ะ
ขอบคุณครับ ทุกคนมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
เอ่อไม่มีครับ
ไม่มีอะไรแล้วก็เชิญทำงานได้ตามสบายเลยครับ
ลูกชิ้นจ้า ร้อนๆจ้า น้ำจิ้มอร่อยอร่อยสูตรยายมดจ้ะเอาไงจ๊ะ
เอาลูกชิ้นสี่ไม้ครับ
ได้จ้ะซันแป๊บนึงนะคะ สี่ไม้เนาะ
ครับผมสี่ไม้
โอเค เออซันเหลืออีกหนึ่งไม้ทำไมไม่เอาให้หมดเลยล่ะ
เตรียมงบมาแค่นี้ครับ
เออ
แกก็ปลุกมาเลยนะเนี่ย
โอ้ยเนาะ
แถมไหมไม้สุดท้ายแถมไหม
แถมไม่ได้อันนี้คือกำไรพอดีอืม
เหลือไปทำไมเนาะ
อ่ะแถมผักนี่แหละไปเอา มา
ครับผมครับ
จ้ะขอบใจมากๆ
ครับผม
ลูกชิ้นด้านนี้เลยจ้า สดสดร้อนๆจ้า เหลือมา
อุ้ยน่ากินจังเลยค่ะ เหลือไม้เดียวเหรอคะ
จ้ะรับไหมคะเหลือไม้หนึ่งพอดีจ้ะ
งั้นฉันเอา
เออป้าฉันเอาลูกชิ้นไม้หนึ่งจ้ะ
เออพอดีว่าหมดแล้วนะจ๊ะ
จะหมดได้ไงก็เห็นอยู่เนี่ยว่าเหลือไม้หนึ่ง
นี่คุณ ฉันมาก่อนนะ
มาก่อนแล้วไงก็ฉันสั่งก่อนอะ
เอาไงดีล่ะทีนี้
ไม่เป็นไรป้า งั้นให้เขาไปเถอะ เดี๋ยวฉันมาซื้อใหม่พรุ่งนี้ก็ได้
ก็ต้องอย่างนั้นอยู่แล้วแหละ
ค่ะค่ะ
ป้า
เออจ้ะจ้ะจ้ะ
เร็วๆด้วย
เออเร็วๆค่ะเร็วค่ะเร็ว
เดี๋ยวฉันเข้างานสาย
โอ้โอ้เร็วเร็วค่ะเร็วค่ะเร็ว คุณ ค่ะขอบคุณนะคะ
หมายเดี๋ยวก็ยังจะห่วง
เอา โอ้คนเรานี่ก็แปลกนะ
เดี๋ยวฉันมาพรุ่งนี้นะป้า
จ้ะขอบใจนะจ๊ะ
เข้ามา
มีพนักงานใหม่มาครับคุณนาย
ไปเรียกเขาเข้ามา อ่ะ เธอนั่นเอง ฉันก็นึกว่าใคร
สวัสดีค่ะคุณอาย ไม่ทราบว่าโต๊ะทำงานของฉันอยู่ที่ไหนเหรอคะ
โต๊ะทำงานเธอไม่มีหรอก เพราะว่าเธอเนี่ยเป็นแค่แม่บ้าน
จะเป็นแม่บ้านได้ยังไงอะคะ ฉันมาทำงานในฝ่ายธุรการ คุณไม่ได้อ่านเอกสารที่ฉันแนบมาเหรอคะ
ฉันไม่จำเป็นต้องอ่านให้มันเสียเวลาหรอกนะ เพราะว่าหน้าตาบ้านนอกบ้านนอกอย่างเธอเนี่ย ทำไม่ได้หรอก
คุณรู้ได้ยังไงคะว่าฉันทำไม่ได้ คุณยังไม่ได้ลองให้ฉัน
นี่คำสั่งของฉันเนี่ยถือว่าเป็นที่สิ้นสุด เพราะว่าตอนนี้เวลานี้เนี่ย ฉันมีอำนาจสูงสุดในบริษัท ถ้าเธอไม่พอใจเนี่ยก็ออกไปได้เลย
ค่ะ
ค่ะแล้วยืนอยู่ทำไมล่ะ งานใหม่
นี่ไง
นี่แม่บ้าน เดี๋ยวเข้าไปทำความสะอาดที่ห้องท่านประธานด้วยนะ เพราะว่าพรุ่งนี้ท่านประธานจะกลับมาแล้ว แล้วก็แฟ้มเอกสารที่อยู่บนโต๊ะท่านประธานอ่ะของฉันอ่ะเอามาไว้ที่โต๊ะฉันด้วย เออแล้วก็ไปทำความสะอาดที่ห้องประชุมด้วยนะ เพราะว่าพรุ่งนี้ต้องใช้ แล้วก็ทำให้เสร็จเรียบร้อยภายในวันนี้ด้วยนะจ๊ะ เข้าใจไหม
คุณอายคะแต่เนี่ยใกล้จะเลิกงานแล้วนะคะ
ท่านประธานเพิ่งโทรมาบอกอ่ะหรือว่าเธอมีปัญหา
นี่ ผู้จัดการก็สั่งให้ทำอะไรก็ทำทำไปเถอะก็ตกงานไม่รู้ตัวหรอก
เออ แล้วก็พรุ่งนี้เช้าเนี่ยนะ ซื้อกาแฟมาไว้ที่โต๊ะฉันด้วย แล้วก็เพิ่มของท่านประธานด้วยนะ โอเค ฉันไปก่อนละ
ค่ะคุณผู้จัดการ
ส่วนของฉันเหมือนเดิมนะ อย่าลืม
ทำไมฉันต้องมาเจอพนักงานนิสัยแย่พวกนี้ด้วยนะ
ตามนี้นะครับคุณซัน
รับทราบครับท่านประธาน
สวัสดีครับ
เชิญนั่งก่อนครับ
เออสวัสดีค่ะท่านประธาน เออท่านประธานเพิ่งมาถึงนี่คะไม่เหนื่อยเหรอคะทำไมถึงไม่พักก่อน
ที่จริงผมว่าจะเข้าครึ่งวันแหละครับแต่ได้ข่าวว่าที่บริษัทนี่มีปัญหา
เอ่อ
ไม่มีนะคะ นี่ใครไปปล่อยข่าวเสียหายแบบนี้เนี่ยคะ
ใช่ครับ ที่นี่ไม่มีปัญหาอย่างแน่นอนครับพวกเราดูแลไปอย่างดีเลยครับ
จริงเหรอครับคุณอาย
ค่ะ
แล้วพนักงานใหม่ที่ผมให้คุณอายดูแลล่ะครับ
ก็เรียบร้อยดีนะคะ อายเนี่ยให้เขาไปเป็นแม่บ้าน แต่ว่าตำแหน่งธุรการเนี่ยฉันหาคนมาแทนได้แล้วนะคะ
คุณอาย คุณกล้าดียังไงให้เขาไปเป็นแม่บ้านฮะ
ทำไมล่ะคะ ก็อายเห็นหน้าเขาบ้านนอกบ้านนอกแบบนั้นนะคะ ก็ขืนให้ไปทำงานธุรการเนี่ย งานก็คงพังพอดีอะค่ะ ว่าแต่ ท่านประธานมีอะไรหรือเปล่าคะ
ก็แม่บ้านคนเนี้ยก็คือภรรยาของผมไงครับ
ฮะ ภรรยาท่านประธาน
น้ำค่ะ
ขอบคุณครับ ภรรยาของผมเนี่ยน่ารักที่สุดในโลกเลยนะครับ
ค่ะ ว่าแต่คุณดูอะไรอยู่อะคะ ฉันเห็นคุณนั่งเครียดมาสักพักละ
ก็เรื่องที่ผมจะไปสัมมนาที่ต่างประเทศ สองสาม อาทิตย์เนี่ยนะครับ งานฝ่ายธุรการเนี่ยยังมีปัญหาอยู่เลย พอดีหัวหน้าแผนกเขาลาออกไปกระทันหันนะครับ ผมกลัวว่าผู้จัดการอายเนี่ยเขาจะรับมือคนเดียวไม่ไหว ผมว่าจะหาใครมาทำแทนก่อนชั่วคราวนะครับ แต่ผมก็ยังหาไม่ได้เลยครับ
เอาอย่างนี้ไหมคะ ในระหว่างที่คุณไม่อยู่เนี่ย เดี๋ยวฉันอะเข้าไปช่วยทำแทนให้ก็ได้ค่ะ
เอาจริงเหรอครับ แต่คุณวางมือไปนานแล้วนะครับ คุณจะทำได้เหรอ
แหม นี่ใครคะ ภรรยาประธานก๊อตนะคะ เรื่องงานบริหารเนี่ยมันอยู่ในสายเลือดของฉันอยู่แล้วค่ะ แต่คุณเองอะห้ามบอกใครนะคะ ว่าฉันอะเป็นภรรยาของคุณ
ทำไมล่ะครับ
ก็ฉันอะอยากจะเรียนรู้นิสัยพนักงานของคุณไงล่ะคะ
คุณมีนา แล้วเมื่อเช้านี้ทำไมผมไม่เจอคุณอยู่บ้านนะครับคุณมีนา
ก็คุณอายผู้จัดการคุณอะสิคะ ใช้งานฉันหนักมาก ให้ฉันทำความสะอาดจนดึกดื่น เนี่ย ตอนเช้าก็ยังใช้ฉันไปซื้อกาแฟอีก ฉันเลยยังไม่ได้กลับบ้านนะคะ
คุณอาย
ค่ะ เออคือ ไอขอโทษนะคะ คือไอไม่รู้ว่าเป็นภรรยาของท่านประธานนะคะ
เออใช่ครับ พวกเราไม่รู้เรื่องจริงๆอะครับ
นี่คุณด้วยเหรอครับคุณแป๊ะ
ฉันก็พอจะรู้เหตุผลแล้วล่ะค่ะ ว่าหัวหน้าธุรการอะทำไมลาออกแบบไม่มีเหตุผล คุณอายคะ ฉันจะให้คุณไปทำงานเป็นแม่บ้านเวลาสามเดือน และรับเงินเดือนเหมือนแม่บ้านทุกอย่าง ส่วนคุณ คุณแป๊ะ ฉันจะให้คุณไปทำงานเป็นยาม เป็นเวลาสามเดือน รับเงื่อนไขเดียวกับคุณอายค่ะ
ไม่ได้นะคะ ท่านประธานคะ ช่วยคุยกับคุณมีนาให้หน่อยสิคะ
คำสั่งฉันถือเป็นที่สิ้นสุด เพราะตอนนี้เวลานี้ ฉันคือผู้มีอำนาจสูงสุด จริงไหมคะท่านประธาน
จริงครับที่รัก
ไอขอโทษค่ะ